สวัสดีครับขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับช่องนาวินหกล้อดัมซิ่งนะครับ มาดู พี่เขาตัก ดินให้นะครับจากเรือนะครับ อันนี้จะเป็นสะพานนนทวีนะครับ วันนี้ซื้อห้าคิวนะครับ นี่นะครับดินตักจากเรือสดๆเลยนะครับ แต่พี่เขาจะปาดให้สวยๆนะครับ คนตักก็บ้านเรานะครับ คนบ้านเราแหละคนอีสานบ้านเราแหละ นี่ปาดให้เรียบๆนะครับไม่ต้องคลุมผ้า นี่ครับ ติดแม่น้ำนะครับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ นี่อยู่ปทุมธานีนะครับ ปาดกล่องเลยนะครับ พอดีน้ำหนักไม่เกินนะครับวิ่งตามน้ำหนักนะครับ นี่นะอุ๊ นี่นะครับ